สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ขวัญจะพาทำแกงขนุนสูตรด่วนๆแบบสไตล์ของสะใภ้ฝรั่งให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เรามาช่วยกันลุ้นนะว่าหน้าตาจะออกมาน่ากินขนาดไหนจ้า ก่อนอื่น นี่เลยค่ะ ก็ขนุนจากกระป๋องนะคะ วันนี้ขวัญจะใช้ขนุน2กระป๋องต่อแกง1หม้อนะคะ จัดการเปิดเลยค่ะทีนี้ก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาใส่หม้อค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ ขวัญก็ตั้งหม้อน้ำให้เดือดแล้วก็ต้มกระดูกหมูไปก่อนเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยขนุนค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มทิ้งไว้สักพักค่ะ ขนุนจากกระป๋องขวัญจะต้มไม่นานนะทุกคน จะต้มอยู่สักประมาณ5นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็ตักออกมาเพื่อที่จะนำไปโขลกในครกให้หยาบๆนะ แล้วขวัญก็จะกลับเอามาใส่หม้ออีกทีนึงค่ะ ถ้าหากใครไม่มีครกอยู่ที่บ้านนะทุกคน ก็ใช้วิธีบดเอาก็ได้นะ บดแบบหยาบๆนะทุกคน เพราะว่าขวัญจะอยากให้น้ำแกงมันนัวขึ้นนะนะ อ้าวทีนี้ก็ได้เวลาโขลกแล้วค่ะทุกคน โขลกเลยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ เอาพอหยาบๆก็พอค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็กลับเอาไปใส่หม้อค่ะ หม้อก็ยังตั้งไว้ให้มันเดือดอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะตุ๋นกระดูกหมูไปเรื่อยๆนะ หลังจากที่เอาขนุนใส่ลงไปแล้วนะทุกคน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนี่เลยค่ะ ขวัญก็ปรุงรสด้วยน้ำพริกปลาร้าที่ขวัญตำทิ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เราจะตุ๋นขนุนกับกระดูกหมูไปพร้อมๆกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ ปิดฝาแล้วเคี่ยวต่อได้เลยค่ะ แต่อย่านานมากนะคะ คอยเช็คด้วยค่ะ ต่อจากนั้นก็นี่เลยค่ะทุกคนสูตรเด็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขวัญใช้2ก้อนนะสำหรับหม้อนี้ ต่อจากนั้นก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะทุกคน เพื่อให้กระดูกหมูและก็ขนุนของเรามันนุ่มขึ้นนะ และน้ำแกงก็จะมีความกลมกล่อมขึ้นไปอีกนะทุกคนเปิดฝาเช็คอีกทีจ้ะทุกคนดูซิน่ากินไหม โอ้โห น้ำแกงเข้มข้นขึ้นเยอะเลยจ้ะทุกคน ลำแต่ลำว่า ทีนี้ก็เติมลงไปเลยจ้า ต้นหอมผักชีจ้า รสชาติก็จะได้เข้มข้นหอมอร่อยขึ้นอีกนะทุกคน ดูสินัวมากเลยเนาะทุกคนเนาะ เริ่มหิวแล้วล่ะเนี่ย อ้าว เกือบลืมจ้ะทุกคน ตามด้วยมะเขือเทศลงไปนะ น้ำแกงก็จะได้นัวเพิ่มขึ้นไปอีกจ้า ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คน แล้วก็ตุ๋นสักพักนะ ไม่ต้องนานมาก แล้วนี่จ้ะ ขวัญมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเติมน้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อความเข้มข้นของน้ำแกงนะจ๊ะ คนจ้ะคน หิวกันหรือยัง เห็นไหมหน้าตาออกมาเป็นยังไงมั่งทุกคน น่ากินไหม วันนี้ขวัญมีน้ำปลาร้าของพันท้ายนรสิงห์นะทุกคน จะหยอดเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อความแซ่บแล้วก็ความนัวของแกงนะ เอาละค่ะทุกคนมาดูซิเป็นไงมั่งหน้าตาน่ากินไหมเอ่ย เป็นไงบ้างสูตรนี้ แกงขนุนสูตรด่วนของสะใภ้ฝรั่งใช้ได้เลยใช่ไหมคะ และแล้วก็ได้เวลาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะว่าจะแซ่บขนาดไหนนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ดูเอาไว้เป็นความบันเทิงและแก้หิวไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ถ้าจะให้สูตรเป๊ะๆคงไม่ได้ละค่ะ เพราะว่าอยู่ที่อเมริกาอะไรที่หาได้ง่ายๆ เราก็ใช้อันนั้นละค่ะ อย่างน้อยมันก็แก้ขัดให้เราได้หายอยากนะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม เหมือนเดิมจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขวัญอาจจะมีสูตรเด็ดๆของอาหารเหนือจานด่วนๆของสะใภ้ฝรั่งมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย